มาหน่อไม้กับแก้มบุ๋มพี่น้องจ้าสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องอยู่กอหน่อไม้แล้วตอนนี้ <laughs> มาหาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเถื่อว่าได้หน่อไม้เมื่อต้มเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเลาะเบิ่งว่ามันสิมีโบหรือจังใด บ่แม่นเขาเจ้าเอาบ่ได้บ่แบบ คนหากับหาลายได้พี่น้องบ่มีแต่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านใกล้เคียงเนาะหรือว่าไร่นาเขาอยู่แถวนี้ก็เจ้าก็หาเนาะ น้ำมันก็ยังอึดอยู่พี่น้องเพราะว่ามันยังแห้งอยู่เนาะ ยังแห้งพ้นกระตกกัน เมื่อวานนี่ก็โอ้ยบ่พอเปียกพี่น้องเลย มาเลย ห้างก็จะหาเลยกัน เปลี่ยนเงินอยู่ที่มาถ่ายแต่ทางหลังเลย ก็จะเอาน้ำใหม่อันบักใหญ่นะเก็บลงเลย อันนี้บ่ได้กระเป๋ายังพี่น้องกระเป๋าใช้โทรศัพท์เนาะ บ่อยากใส่ทงส่งทงยังที่หนาจอสิแตก เสียมากกระสันโพดด้วย หาหน่อไม้นี่ หาบ่เก่งขึ้นแม่น้องดำพี่น้องเอ้ย เห็นจังเอาบ่เห็นแล้วก็อย่าเนาะ ป้าไปเบิ่งก้อใหม่เลย น้อง หน่อไม้พี่น้อง โอ้ยโอ้ยเบิ่งก่อน นี่ อันแรกแหกมาเลยจ้า อันบักใหญ่พี่น้องจ้า ต่อกับแสงแดดเนาะ ตอนนี้เราก็สิได้สับเอาหน่อไม้พี่น้อง โอ้ยก็สิสับยากแต่นู้นเนาะ อันนี้เนาะ คือข้าไม้ค่ะพี่น้องบ้าน อืม ข้าหักไผ่พี่น้องเลย ขี้ดิน เกือบเต็มหนา ได้แล้ว น้อง หาเบิ่งต่อไปอีก เรือเขาเจ้าเอาพี่น้องจ้ะ ตอนนี้กำลังหาพี่น้องเลย ก็ น้ำก็ก็พอน้ำ หมวกก็เอามาพอได้กันเด็ก คันสิปิดหนาเลยกับ บ่ไหวพี่น้อง เอาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิง
นี่ปลาลูกน้ำไม่หน่อใหญ่
หน่อบักใหญ่เลยจ้า ขึ้นบักสูงคนยังบ่เห็นเลยเนาะ
โดย
โอ้ ขึ้นต้นเขียวคนยังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งหน่อขาวหน่อเขียวเข้ากันเลยพี่น้อง มันมานพี่น้อง ถือว่ามันมานแล้วเห็นนะ <laughs> กอนี่มานเนาะกอนี่เนาะ ถ่ายปลาลุงเบิ่งเลย โอ้
กำลังซับใหม่
แต่อยากซับยากนะจักหน่อยพี่น้องจ้า
ตำกอไผ่
คิดนะจ้า
ทำไม
พี่น้องตอนนี้กำลังซับเลยจ้า อยากซับยากนะจักหน่อยเนาะ เสียมเฮาก็อยากสั่นโอ้ยตาย เอาเสียมมาผิดเลยพี่น้อง อืม บ่มีเฮ็ดปวกบ่เคยถือกินหอมๆมา แถวนี้เหรอ เจอซองเด้งคือสิคักเนาะอาหารใหม่แม่เก็บเห็ดปวกนำ เฮ้อ ว้าย ทับอ่อนโพดเลยแก้มบุ้ม อืม โอ้ย ทับอ่อนโพดแก้มบุ้มเฮ้ย อืมซับเนี่ยพูดซับจนซับอ่อน อันบ่ใหญ่ก็จะบ่ใหญ่พี่น้อย <laughs> ได้เด้อเด้อ นี่สิเบิ่งอีกวันเทว่ามีนางขาว เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าคือบ่เห็นหน่อไม้แอน พี่น้องจ้านี่นี่ กำลังพ่น เห็นแต่ปลายนี่ ว้าวหน่อไม้พี่น้อง มันมานจ้าพี่น้อง ว้ายบ่ได้มีแต่อันเดียวจ้าแกมบุ้ม แกมบุ้มจ้า อุ้ยสองอันพี่น้องนี่นี่นี่ อันนี้เนาะอันหนึ่งเนาะ นี่อันที่สองพี่น้องจ้า อันบักใหญ่เลยเห็นแต่ปลายเนาะ พ่นปูลูเลยพี่น้อง หน่อไม้กำลังพ่นเลยเนาะตอนนี้เนาะ นี่เลย กำลังตั้ง สองอันไกลๆกันเนาะ ตอนนี้ตากแดดดูเนาะส่วง หนาดำปันขี้ทำไพ่ นี่เลยนี่เลยดึงหน่อไม้เลยจ้า อืมโอ้ยตายเลยเสียมก็สิทับมือคนกับอันนี้เลย
หน่อไม้
อันนี้บ่ใหญ่ปานใดอันนี้เนาะพี่น้อง
กำลังสับ
น้องเอ้ย ตีนมือ มือลั่น มือลั่นพี่น้องจ้า โอ้ย นี่ อันนี้บ่ใหญ่เนาะอันนี้เนาะ อันนี้มาต่ออันนี้พี่น้อง พี่น้อง
ปอโต ลำใหญ่
ใหญ่เติบอยู่อัน หาปลาลุงเบิ่งใกล้ๆ หาปลาลุงเบิ่งใกล้ๆไปเลย อย่าเพิ่งไล่ตาด้วยจ้าพี่น้อง โอ้ย อ้าย ควายงัวเอ้ยงัวเฮา งัวเฮาเอง นี่ได้แล้วจ้า พี่น้อง นี่อันบักใหญ่เล่ย
นี กำลังหาหน่อไม้
ขี่หมูออกมาหน่อย นี่กำลังแตกดินเลย
อืม กำลังว่าสิย่างไปหากอไม้แล้วผมเจอ
อืมอืม ขาวๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ป้าอันบักใหญ่เลยพี่น้องจ้ะ มานมานพี่น้องมานมานนี่ โอ้บ่ได้หาเก่งแต่แม่น้องดำเด้อจ้ะเด้อ อันแก้มบุ้มก็หาเก่งเด้อพี่น้อง เขาเจ้าตกกะกันสนั่นเลยช่วง ดูดตกพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะถานำพ้นหัน โอ้ยซับไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จะเป็นสาบ นี่ได้เลยพี่น้อง
อืม
อันขาวบักใหญ่เลยนี่นี่นี่
ทำบักใหญ่เลย อืม
อันนี้เขาก็จะเอาทางนี้อันนี้ ลงมาซับทางนี้จะสิได้
นี่ตอนนี้กำลังขุด
ตอนนี้กำลังขุดเอาหน่อไม้พี่น้องจ้า หน่อไม้ก็หลายอันนะอันบ่ใหญ่ก็ได้ โอ้ยมีแต่หน่อนางขาวต้มกินจำแจ่วแซ่บเถอะใช่ไหมพี่น้อง ต้มจำแจ่วเนาะแกมบุ๋ม สุดยอดเลย นี่มีแต่นางขาว ว้ายมีแต่ขาวๆทั้งนั้นเลย หน่อไม้กำลังลายด้วยพี่น้องจ้า ว้าย กำลังตั้งสงบเลยจ้า ทางนี้ทางนี้ อุ้ย ตัวข่วยแกมบุ้ม แกมบุ้มลงไปเอาพี่น้องตัวข่วย แกมบุ้มกับเสือกันเหย้ากับพอใส่ พูน ขึ้นมาขึ้นได้บ่ กินกระลุมลงหวยแล้วเนาะ โอ้อันบางใหญ่เด้อพี่น้อง
ลองขุด
ป้าไปเบิ่งก็ใหม่ ว้าวพี่น้อง นี่เลยจ้าตั้งสงอกอยู่พี่น้องจ้า สองเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยอันนี้บ่ใหญ่พี่น้อง บ่ฮู้อันนี้สิใหญ่เติบบ่ ว้ายขาวขาวเลยพี่น้องจ้า บาทเดียวสับเอาอ่อนๆเลยอุ้ย หน่อไม้พี่น้องจ้า ได้อยู่ด้วยจ้า ถือว่ามานพี่น้องมือนี่ได้ปักลายเนาะ มีแต่นางขาวล้วนๆเลยพี่น้องจ้า มากับแก้มบุมมานพี่น้องเอ้ย ขุดเอาม้วนม้วนพี่น้องมีแต่หนอนางขาวปักใหญ่ปักใหญ่เลยเนาะ แก้มบุมยงกัดพุ่นนะ <laughs> แล้วก็เห็นห้อยเขาเจ้าเอาพี่น้องแล้วเขาเจ้า ผู้ชายสองคนเนาะจอดรถกันอยู่ในห้วยพี่น้อง เขาก็คิดยานเนาะบ้านนี้ก็สิได้เมื่อเลยเลยพี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอาละเอาเทื่อนี่ เอาละพี่น้องขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปย่างย่างย่างออกให้หน้าพอ ขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ขายแก้มบุมคอนเอาเลย พักกันยังเนาะยังบอกเกิดอยู่เนาะ